เย่เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม The Pedestrian ใน part ที่สี่กันแล้วนะฮะรอบนี้ก็อาจจะมาเล่นสักแป๊บนึงนะฮะไม่ยาวมากเพราะว่ารีบนะมีเรื่องต้องไปต่อโอเครอบนี้เราไปเก็บกุญแจก่อนละกันนะครับผม น่าจะเล่นประมาณสักยี่สิบนาทีน่าจะพอละ หรือเปล่าวะยี่สิบนาทีนี่คือหมายถึงตัดออกมานะแต่ถ้าเล่นยี่สิบนาทีน่าจะไม่ทัน เดี๋ยวนะ มันให้เอากล่องมาทำไมวะ อ๋ออ๋ออ๋อเก็ตละ แป๊บนึงนะ ว่าเอาลงไปข้างล่าง เอ้ย ถึงไหมเนี่ย ชิป โอ้โห เริ่มใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เราต้องใจเย็นกว่านี้ ขึ้นไป ทำเหมือนเดิม แล้วก็เด้งเอ้ย รอบนี้ถึงแล้ว แล้วกล่องลงไปก่อน อ่า จะได้บดบังเลเซอร์ได้นะครับ เสร็จแล้ว ต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อเอากล่องบังก่อน เอ้ย โอเค ไงต่อวะ ไปทางนี้เหรอ วู้ เอ๋ เอ๋เลย <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันทางกลับหรือเปล่า เราต้องมาทางนี้ก่อน รู้สึกมันจะเป็นทางกลับนะฮะ ไหนดูสิ นี่มีสายไฟ เชื่อมมา วึบ อ่ะ อ่ะ มีเปิดประตูทางนี้ด้วยฮะ อันนี้เข้ามาในโรงซ่อมรถปะเนี่ย กาลาด โอเค โอ้โห สายไฟอย่างเยอะเลย กูจะใช้เวลาเล่นแค่ยี่สิบนาทีพอไปเนี่ย เอาแล้วมันย้ายไม่ได้นะฝั่งนี้ อันนี้ก็ย้ายได้แค่นี้เหรอ ถ้าย้ายแค่นี้ก็ไม่ต้องย้ายหรอกนะ อ่า อันนี้ด้วย เดี๋ยวนะ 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 มันย้ายลงล่างไม่ได้ อ๋อ ได้แค่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย อือหือ แย่ละ ความบรรลัยมาแล้วครับ เดี๋ยวนะ เราจะมาห้องนี้ได้ยังไงวะ ถ้าเข้าไปห้องนี้ได้ เอ่อ เดี๋ยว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  ผมว่ามันต้องย้ายได้วะ มันน่าจะต้องย้ายได้ แต่แค่แบบ ยังงงอยู่ งั้น เราต้องมาเข้าประตูนี้ก่อน เข้า อ่ะ แล้วเอาประตูเนี่ย เชื่อมมาฝั่งนี้ เพื่อไปเอาสายไฟ อ่ะ ไปละ ลุยเลย นี่ไง ห้องนี้มันมีสายไฟอยู่ครับ เชื่อมได้ เสร็จแล้วมานี่ อ่ะ แก้แก้แก้ เดินช้าจังวะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ย้ายตรงนี้มา ฟึบ เย้ ปลดล็อกแล้วหนึ่งทาง นี่ไง คราวนี้ก็จะเชื่อมกันได้แล้ว ทีนี้ อ่า เอาออกได้ไหม อ่ะ reset ก่อน reset แล้ว กุญแจกับสายไฟฝั่งนี้ อันนี้ก็ไม่น่าจะต้องใช้ละ คิดว่านะ หรืออาจจะต้องใช้อยู่ แต่แค่ยังงงอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้น่าจะใช่ แต่ทำไมมันไปฝั่งนี้วะ เดี๋ยวนะ บันได บันได บันไดอยู่นี่ โอ้โห จะไปถึงได้ไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ สายไฟนี้ผมว่าน่าจะต้องเชื่อมกัน ซึ่ง โอ้โห เหมือนต้องทำเหมือนเดิมป่ะเนี่ย อ่ะ เข้าห้องนี้ ประตูนี้เชื่อมมา เก็บสายไฟตรงนี้ แล้วเรากลับมาโผล่ห้องเดิมได้ยังไงวะเนี่ย หืม อ๋อ หรือว่าเราต้องมาฝั่งนี้ก่อนนะฮะ เพื่อลงข้างล่างนี้ ถึงจะมาห้องนี้ได้ ใช่เหรอวะ ไม่สิ อาจจะต้องมาห้องฝั่งนี้นะครับ มาห้องนี้ เพื่อเก็บกุญแจ เปิดประตู อ่ะ เปิดประตูมาฝั่งนี้ อันนี้ก็เชื่อมกันกับข้างบน อ่ะ ลองนี้ก่อน อ่ะ เข้าไปเลย เก็บกุญแจ เปิดประตู แล้วก็เอาสายไฟมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ถึง อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ สายไฟอันที่หนึ่ง วับ เสร็จแล้วเรา อ่ะ ทำแบบนี้ มันจะได้ลงได้ พอลงมาโผล่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ ใช่นี้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ก็กลับไปห้องเดิมตรงนี้ อ่ะ มันต้องเปิดเป็นทีละทางนะครับ ฟึบ เสร็จแล้วถ้าจะให้มันเชื่อมกันได้ก็ต้องเอานี้มา นี่ โอเค รอบนี้ รีเซ็ตอีกรอบหนึ่งผมว่า เดี๋ยวมึงนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เชื่อมกันเสร็จ น่าจะต้องตรงนี้ ตรงนี้โดดขึ้นไม่ได้ แสดงว่า เราต้องไปประตู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันหนึ่ง เอาออกก่อน อ่ะ ตรงนี้มันย้ายได้หมดแล้วครับ เหลือแค่เข้าประตูฝั่งนี้ เออ เข้าประตูฝั่งนี้ยังไงวะเนี่ย นี่ต้องเชื่อมกับอันนี้ต่างหากล่ะ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวละ สองอันนี้ไม่เกี่ยวฮะ อันนี้คือเชื่อมกันละ อืม สายไฟหนึ่ง สายไฟสอง โอ้โห แล้วก็สายไฟที่สาม เข้าอันไหนก่อนดีวะ <laughs> แป๊บนึงนะ ผมว่าบันไดมันเชื่อมได้อันเดียว งั้นก็เชื่อมค้างไว้นั่นแหละ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ลงนี่ เชื่อมนี่ อ่ะ บันไดน่าจะต้องเชื่อมกัน ห้องนี้ก็เชื่อมกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ต้องเป็นฝั่งนี้ ลากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลืม ส่วนตรงนี้ไม่น่าได้ใช้ เพราะไม่มีสายไฟ เอาไว้ข้างล่างเลย เดี๋ยวนะ ถ้าเราเข้ามาห้องนี้ เก็บกุญแจทำเหมือนเดิม อืม โผล่ห้องนี้ใช้ เสร็จแล้วลงมาข้างล่างใช้เลย แล้วประตูนี้ไปโผล่ไหนวะเนี่ย ประตูนี้มาโผล่ฝั่งนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันขึ้น เสร็จแล้วเก็บ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะวนไปอีกรอบหนึ่ง โอเค ฉะนั้นห้องแรกที่เราต้องเข้าก็คือห้องตรงนี้ครับ ตามทันไหมฮะ <laughs> อ่ะ เริ่มที่ดูแล้วกัน อันนี้ โอ้ยแต่เก็บกุญแจมันได้แค่ฝั่งเดียวเหรอ จริงปะ เอาทีละขั้นแล้วกัน เปิดประตูก่อน เสร็จแล้วเอาสายไฟ เอ้ย อันนี้เชื่อมกันไหนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเชื่อมกับ ห้องนี้อ่ะ เข้ามาห้องนี้ก่อนแล้วก็เชื่อมซะ อ่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราลงมาข้างล่าง อ่ะลงมาข้างล่างก่อนให้ตัวละครลงมาก่อนครับ วับ อ่ะ ตัวละครลงมาเสร็จ เชื่อมสายไฟนี่เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อใช่ อ่ะสายไฟนี้หนึ่งสอง เสร็จแล้วจะไปอันนู้นได้ก็ต้องแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ เข้ามานี่ โอ้โหแล้วจะผมจะเก็บสายไฟยังไงวะ ชิปและชิปและ อันนี้เชื่อมกับ ฝั่งนี้ อ่ะลองมาสิ มันติดอะครับ มันติดมันไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ คือถ้าผม reset เนี่ยมันก็ไปหมดเลยอะดิงั้นผมเชื่อมแบบนี้ได้ไหมถ้าสมมุติว่า ผมหย่อนตัวเรา มาโผล่ เฮ้ยห้องนี้ก่อนอ่ะ โผล่ห้องนี้เสร็จ อ่ะย้ายกระดาษนี้มาก่อนแล้ว เรา มาโผล่ห้องฝั่งนี้ เพราะว่าเรากลับขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ อืม เราก็ชิงมาตรงนี้ก่อนเลย อ่า จากนั้น กลับมาตรงนี้ก่อนสิ เอ่อแล้วห้องฝั่งนี้ อ๋อโอเค นี่นี่นี่ เราโดดลงมาข้างล่างแล้วกัน แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ เชื่อมสายไฟที่สอง จากนั้นขึ้นไปข้างบน ได้ไหมเนี่ยอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าลงผมก็กลับไปที่เดิมปะวะ แล้วห้องน้ำผมเข้าไงวะ ลืมคิดโอเคผมคิดว่าคือผมทำถูกแล้วแต่ผมผิดอย่างเดียวครับก็คือผมไปเริ่มไปเริ่มต้นที่ห้องนี้แทนแทนที่ผมจะมาเริ่มต้นห้องนี้ โอเคฉะนั้นรีครับรีวับ บันไดมันเชื่อมได้แค่ที่เดียวนะครับ อ่ะฉะนั้นเอาใหม่นะ ผมจะลองมาห้องนี้ก่อน เสร็จแล้ว มันต้องไปห้องไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เชื่อม ผมว่าความคิดแรกของผมอาจจะถูกแล้วก็ได้นะอ่ะ ลองมาห้องนี้ เท่ากับว่า อ่าปลดกุญแจไปก่อน ปลดกุญแจไปเสร็จ มาห้องนี้เหรอวะ เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ ไปเริ่มต้นที่ห้องนี้แหละครับถูกแล้วแต่ว่าต้องมาประตูนี้ต่างหากล่ะ อ่ะ เอาประตูนี้มานี่สิ อืม มันต้องเลือกที่ประตูนี้ แล้ว อันนี้ถึงค่อยมาเชื่อมกัน แล้ว ทางลงขึ้นข้างบนนี้ แล้วประตูนี่มาโผล่นี่ ถูกปะวะ กี่แห่งกันเนี่ย เดี๋ยวกันนะ เอ่อ อ่ะ มาอยู่นี้ก่อน เราลองไปประตูซ้ายเวิบ ประตูขวามันใช้ไปแล้ว ถ้าเกิดผมยังหาคำตอบไม่ได้คือต้องประตูซ้ายแหละครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมข้างบน แล้วก็เอาสายไฟไปอีกห้องนึง เชื่อมฝั่งนี้ อ่ะ แล้วก็ย้ายนี้ขึ้นไป อ่ะ เสร็จแล้วลงบันไดมาก็ อันนี้พอดี เท่ากับว่ามันเป็นสามแล้วปะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ แล้วก็ห้องนี้ เอ๊ะ ได้แล้ว เย้ คราวนี้ก็เหลือแค่ห้องตรงนี้แล้วครับ รีเลยเพื่อน วับ โอเค ทะลุผ่านไปได้สักที พระเจ้า เล่นซะอย่างนาน กลับเข้าไปได้แล้ว อันนี้ก็จะไปโผล่ประตูบนนะ จากเดิม นี่ไง ก็ว่าอยู่ข้างบนมันกระโดดไม่ได้ เป็นแพลตฟอร์มกั้นไว้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป กลับไปทางเดิมที่เรามา อย่าเพิ่งตายนะ โอเค อันสุดท้ายละ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห้องไหนล็อกอยู่อ่ะ อ๋อ นี่ โอเค แล้วก็สายไฟ สายไฟเชื่อมกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้ก่อน โอเค เอ้ย ติด โอเค เดี๋ยวนะนะ สายไฟหนึ่ง โดดขึ้น อ่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ อ่ะ ขาดอย่างเดียวคือ ไม่มีพลังงานเหรอวะ ไฟมาไม่ถึง อ่ะ ห้องสุดท้ายละ อันนี้ก็จะข้ามไปไอห้อง workbench เหมือนเดิม อันนี้รีได้นะ โอ้ รีเยอะเลยแฮะ รีทั้งแผ่นอะเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แสดงว่าต้องเล่นกับฉาก ถ้าสายไฟอันนี้มันเชื่อมกับตรงนี้ อ่ะ ต้องข้างล่างก่อนนะครับ อ่ะ เอ้ย โอเค เก็ตละ ฮึบ หยุดไว้ก่อน อ่า ฮึบ เดี๋ยวนะ อ่ะ เอานี้ออก เฮ้ย ให้ตายสิ ชีวิต เฮ้ย แล้วก็กลับมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันต้องฝั่งไหนวะ อันนี้ ขึ้น เฮ้ย เฮ้ย หยุด แล้วบัง เอานี้ก่อน โอเค พอขึ้นไปข้างบนได้แล้ว มาฝั่งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า นี่เหรอวะ อ่ะ ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็กลับไปฝั่งเดิม อาจจะงงๆหน่อยนะฮะ ชิบหายมีเลเซอร์อยู่ เดี๋ยว เอากุญแจวางวางไว้ก่อนดิ ข้างบน อืม ไปยังไงอะทีเนี้ย ถือกุญแจไปนี่ตายแน่ๆ หรือว่า หรือว่า เอางี้ก่อน อ่ะ เปิด เฮ้ย ออก เออ <laughs> อย่างนี้เลย โอเค ดันไป แล้วคราวนี้ก็เอาไปเชื่อมข้างบน แค่นี้เราก็เก็บกุญแจได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ดัน อ่ะ ไม่ต้องมายุ่งกันอีกเลยนะ นี่แหละ โอ้โห แค่นี้ก็ผ่านได้แล้ว สรุปด่านนี้แม่งใช้เวลาน้อยกว่าไอ้ด่านเมื่อกี้อีกนะ ด่านเก็บกุญแจใช้เวลามากกว่า ครบแล้ว แล้วยังไงต่อ ลงไปข้างล่าง ไปปฏิปต่อ ต้องใช้จานดาวเทียมอีกกี่ที่ครับ วับ อืม <laughs> แต่ละอย่าง เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือชิปใช่ไหม ชิป แล้วก็มีหลอดไฟ อันนี้คือเหล็กจานดาวเทียม แล้วก็มีแบตเตอรี่ ขาดอีกสองที่นี้เราจะจบเกมแล้วป่าวะ อ่ะ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ใกล้จะถึงความจริงแล้วครับ วู้ ไหนดูสิ อันนี้น่าจะต้องขึ้นรถไฟอีกแน่เลยเนี่ย กลับมาที่สถานีรถไฟปะ อ่ะ ประตู เอ้ย I can't forget to grab the supply ฉันคง ฉันคงไม่ลืมที่จะเอาเสบียงไปนะ คิดว่า ว่าแต่นายต้องใช้ supply เหรอ นี่ไง กลับมาโผล่ห้องเดิม โอเค มันปิดไว้ไม่ลงข้างล่าง งั้นก็ลงฝั่งขวาแทนแล้วกัน โอเค ถึงชานชาลาแล้ว อันนี้ก็ เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง โอ้ย หัวมง ไปสถานีต่อไปได้เลยจ้า ไหน รอดูสิ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ น่าจะบนตึกฟ้าบนดาดฟ้าเปล่าวะ จ้าไปนี่เราเล่นมาสักพักแล้วนะ น่าจะอีกไม่กี่ part ก็น่าจะจบไปแล้วผมว่า <laughs> เพราะว่าดูแล้วตัวเกมมันน่าจะสั้นอยู่พอสมควรนะ ผมได้ achievement มาก็จะครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ อืม เออ แล้วก็หวังว่า part นี้แม่งไมค์จะไม่ช็อตอีก ไหนดูข้างบนสิ ประตู เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ย้อมสี คืออะไรวะ อ๋อ โดนไม่ได้เหรอ ตาย เหรอ ลองดูดิ หมายความว่าไงอันนี้ เดี๋ยวนะ เอ๋ หรือว่า ยัง ยังไม่เข้าใจฮะ ยังไม่เข้าใจ คือประตูมันก็ไปได้อยู่ทางเดียวหรือเปล่า หรือว่าเราต้องเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็เอาสีลากใส่ดิ เกิดอะไรขึ้น เอ้า ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เดี๋ยวทำไงอะเพื่อน อ๋อ พอโดน พอมันเป็นสีเขียวเราไม่ reset เหรอ เราจะอยู่ในห้องที่ไม่ reset เขียวตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวลืมเห็น เออ <laughs> โดนกับดักก็ได้ achievement เฉยเลย ขอโทษครับ ไม่ตั้งใจ โอ้โห ลืมเห็นนะ ลืมเห็น ทำไมมันเหมือนกลับมาห้องเดิมเลยวะ นี่เรากลับมาในโรงงานปะเนี่ยฮะ ไหนไปห้องนี้สิ เนี่ยลิฟต์ รหัสสามเก้าเก้า สาม เก้า โอ้โห กดอะไรแยะ แล้วก็เก้า อ่ะ เสร็จแล้วขึ้นบน มากดสวิตช์นี้ โอเค ลงไปไหน เอาขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ย ได้ยินเสียงแบบ เขาเรียกอะไร radiation อะเสียงของกัมมันตภาพรังสีอะนี่เรา เราไปห้องไหนปะวะ ห้องไบโอฮาซาร์ด เปิดประตู อ๋อ ฝนตกนี่เอง อุ้ย สวยจังอะสีม่วง โคตรซีวิไลซ์เลย โอ้ โอเค ผมว่าทางเก่าแม่ง ต้องอยู่ข้างล่างซ้ายแน่เลยเนี่ย มีแผ่นป้ายเต็มไปหมดเลยนะ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันไปได้ห้องเดียว อ๋อ งั้น เราก็ต้องทำแบบนี้ เอ้ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อันนี้แหละถูกแล้ว อันนี้แหละถูกแล้ว ต้องสตาร์ทไว้ อ่ะ หลังจากเรารีเซ็ต อืม ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สตาร์ทห้องนั้นไว้ถูกแล้ว อ่ะ แล้วก็รี ก็เท่ากับว่าไอห้องที่เรากดสวิตช์ค้างไว้มันจะไม่หายไปนะครับ นี่ไง มีย้อมสีป้ายแบบนี้ด้วย แน่ มีให้ย้อมสีเยอะแยะไปหมดเลย แบะลิ้นพัน ขึ้นไปแล้ว มันให้วนอะไรแยะวะ โหลดฉากเหรอ ให้เราเดินนานๆเพราะแอบโหลดฉากใช่ไหมล่ะ ขึ้นมาข้างบนนี้ ปึ๊บ เนี่ย ต้องเป็นทางไปต่อแน่ นี่ไง อันนี้คืออะไรวะ แพลตฟอร์ม อ๋อ ถ้ากดแพลตฟอร์มก็จะกด อืม งั้นผมสตาร์ฟไว้ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันในนี่ อะไรวะ เลเซอร์อะเลเซอร์ แต่ว่าผมกดแพลตฟอร์ม เอา หรือว่า เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว ถ้าเราดึงออก เดี๋ยว ลองกดใหม่ดิ อ่ะ อันนี้ ไม่เข้าใจแฮะ ถ้าสมมุติเราเข้าไปในห้องนี้แล้ว อ่ะ แล้วเรา กดรี เอา เราก็กลับมาห้องเดิมไอชิบหาย เดี๋ยวต้องใช้สองเลย อ่ะ กดใหม่สิ กลับเข้าไปห้องในวับ เราขึ้นไม่ได้เพราะติดเลเซอร์ งั้น ดึงห้องนี้ออก อ่ะ รีแค่ห้องแรก โอเค เกือบงงแล้วเกือบงง <laughs> จริงก็งงแหละ แต่ว่าทำมั่ว ห้องนี้เราต้องไปประตูฝั่ง ขวานี้ก่อน เสร็จแล้วสตาร์ตตัวเองไว้ เพื่อจะได้ reset ประตู และเอาประตูไปฝั่งนี้ อ่ะ แล้วข้ามไป เสร็จแล้ว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เปลี่ยนมา reset ห้องเรา อ่ะ แล้วก็ มาเชื่อมประตูนี้แทน โอเค ผ่านไปได้แล้ว ผ่านไปได้แล้ว เริ่มเล่นเป็นแล้ว แล้วก็อันนี้มันให้สตาร์ทไปแล้ววะ กุญแจน่าจะเป็น ห้องสุดท้ายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ ประตูมีน้อยชิ้นเหลือเกิน กุญแจน่าจะไปเก็บทีหลังเลย แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ต้องใช้ งั้น เรามาห้องนี้ก่อนละกัน โอ้ แต่ประตูฝั่งซ้ายนี่มีแค่นี้เหรอวะ ไม่ได้อะไม่ได้เลย อ่า งั้นไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กลับมาห้องเดิม ปล่อยห้องนี้ ให้มันทำงานไว้ แล้วก็ reset ซะ เสร็จแล้วประตูฝั่งซ้ายเราต้องไป เชื่อมกับห้องนี้เหรอ อ่ะ ลองดูนะ ลองดู โอเค แล้วก็เอาออก กลับไปเก็บกุญแจ เก็บกุญแจมา แล้วกุญแจมันจะอยู่กับเราปะวะคือคือกุญแจมันถือว่าอยู่ในห้องนี้ แต่ถ้าเราเอาออกแล้ว โอเค ไม่ reset ฉะนั้น ขึ้นไปได้เลย นี่แหละ อ๋อ อย่างนี้เขียวห้องเดียวอะดิ ว่าเมื่อกี้โหลด texture ไม่ทันเหรอหรือยังไง <laughs> กระดาษมันเด้งขึ้นมานะฮะ แล้วก็ขึ้นข้างบน ทำไมตรงนี้มีกุญแจอีกวะ เราไขอะไรไม่ได้ เอ๊ะ แบบเอ๋เลย ทำไมมันมีประตูให้เรากดสวิตช์ด้วยวะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ลองดูข้างล่างนี้สิ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ เราไปไงอะ กล่องนี้ลากเพื่ออะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  กลับไปกดสวิตช์สิ สวิตช์ กด เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มันทำงานเหมือนเดิมป่าวะเนี่ย หรือว่าต้องเอากล่องไว้ตรงนี้ มันจะได้ลงมาบังพอดี อ่ะ ลองซิลอง คิดแล้วทำเลย วับ ตอนเรากดมันน่าจะเร็วเกิน เลยมองไม่เห็น อ่า นี่ไง โอเค แล้วก็เก็บกุญแจได้แล้ว เยี่ยม จากนั้นเราขึ้นไปข้างบนก่อน เพื่อที่จะลงมาฝั่งซ้ายล่าง แล้วก็เข้าประตู ไหนวะ นี่ เสร็จแล้วกดสวิตช์ จะได้สร้างแพลตฟอร์มที่อยู่ข้างบนได้ แล้วก็ไปทางต่อไปได้สักที นี่ไงล่ะ โอ้โห แม่งเล่นคอสไกลเชีย คอสไกลก็ดูไม่ ดู ดูไม่ถึงอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้บังคับลงอย่างเดียว ไหนดูสิ อยู่ไหนอะ อยู่นี่ โอเค ตรงนี้ให้หาของอีกสามชิ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน กับบรรยากาศฝนตกลงเมืองที่แสนจะสวยงามนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฮู้